สบายดีสบายดีอานาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้กะคอยอยู่หลวงพระบางหลวงพระบางล่ะบ้านนี้ค่อยสิเดินทางได้บ้านนี้ได้เดินทางจากหลวงพระบางนี่ล่ะไป พุนละ บ่ฮู้ว่าสิคำอยู่สิเลอร์นอนอยู่หั่นเพราะว่าเป้าหมายปลายทางของเฮาก็คือบ้านนาปอดเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขต ปัจจุบันนี้ค่อยอนันต์ถ่ายวิดีโอก็คือวันที่ยี่สิบห้าเดือนสาม สองพันยี่สิบสองพี่น้องเอ้ย แต่กาสิปล่อยวิดีโอคือประมาณนานา หลังสงกรานต์พอละคือสิได้ปล่อยคลิปนี้ออกไปฮะนะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเลขที่สิบสามพี่น้องเอ้ย ไปทางนี้นะเข้าตัวเมืองเข้าตัวเมืองนครหลวงพระบาง แล้วก็ไปทางนี้ก็คือนาลงนาเวียงจันทน์พอละ อยู่บอนฮาโยนี่แม้นานาสนามกีฬาใกล้ผู้โอเกมพี่น้องเอ้ย ตอนนานา หลวงพระบางเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาตินะนะ เพิ่นใส่ซื้อว่าใกล้ผู้โอเกม อ้าวเดี๋ยวสิขี่รถจักรล่อไปเลยพี่น้องเอ้ยเป็นเรื่องการติดตามเป็นน้ำเดียวเด้อ หลังจากมาพักอยู่หลวงพระบางสองคืน นี่ สนามกีฬา สนามกีฬาพี่น้องเอ้ย เห็นผู้ใกล้ผู้ใหญ่บักใหญ่นี่ ถ้าว่าผู้เลือเสียนาไปต้านกวางซี่ก็เลี้ยวขวานี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย อยู่ทางหน้าเฮาเบื้องขวามือนี่แม้น่ะนะ สถานีคือรถสายใต้พี่น้องเอ้ย อยู่นี่คือรถเมล์นะ ผู้เลิกสิเดินทางลงนครหลวงเวียงจันทน์นะ ส่วนหลายเดี๋ยวนี้ผู้เลิกก็ขี่รถไฟรถเมล์ก็บ่ค่อยมีคนขี่ไปเลย บริเวณเขตนี้กับเพิ่นขยายเส้นทางอ้อไปหากกันแล้วปีกายนี่พี่น้องเออ แถวนี้ฮะนะ ใหญ่กว่าเก้า แต่กาเพิ่นท่านได้แล้วสมบูรณ์นะเพราะว่าเสาไฟฟ้ากับท่านได้ย้ายอ้อฮะนะ ท่านได้เฮ็ดฟุตบาทเอาเสาไฟฟ้ากับย้ายอ้อจากอันทางแล้วก็เฮ็ดฟุตบาทก็คือสิแล้วแล้วบัด ทางเป็นคุมลายพี่น้องเอ้ยลอดทางรถไฟนี่นะเส้นทางเลขที่สิบสามเหนือได้นี่ เป็นคุมบังเยอบังเยอนะ ตอนขามาแล้วขี่รถไฟมาพี่น้องเอ้ย ขี่รถไฟมาแล้วโบหูทางหญ้าทางง่ายเลยได้ มาเท่ามาเห็นนี่หมาทางบ่อนนี้คือว่าหญ้าสุดโคน มันเป็นขุมนะเขาเจ้าแปลงขั้นแล้ว โอ้ ทางลอดทางรถไฟนี่ เฮ้พิลึกเลยได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่แป้งบ่แน่ไรวะ มันเป็นคุมเป็นโบกพิลึกเลยได้ อันนี้แม้นอันน่ะเมืองเชียงเมืองอันนั้นเมืองเชียงเงินแล้วได้พี่น้องเอ้ย แวะซื้อน้ำมันพี่น้องเอ้ย
เออน้ำมันลง
เออ
สิบเจ็ดพัน
โอ้ มันลงบ่
ลง
โอ้เมื่อวานนี่คือว่าเห็นสิบแปดพันเนาะ
นั่นแหละลงเมื่อวานนี้ตอนเช้า
เมื่อวานมื้อซืนนี่ว่าสิบแปดพัน
ได้เท่าได้
ซื่น
ซื้อแสนนึง
ก็ปรับลง
พอดีได้จากลิตรแสนหนึ่ง ห้าลิตรป่ายเนาะ บ่คือตะกี้เนาะแสนหนึ่งนี่ว่า สิบกว่าลิตร <laughs> ใจ
ใจ
มันโคตรแพง เขาเขาก็จะกล้าซื้อแบบแพง
อ่าพี่น้องเอ้ยเข้าเติมน้ำมันแล้วละกาออกมาพอดีฮอดเมืองเชียงเงิน เมืองเชียงเงินขึ้นกับแขวงหลวงพระบางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปหาซอกกินข้าวกินน้ำก่อน อยู่เชียงเงินนี่แหละ ทางบ่อนนี้กับถ้าว่าเฮาไปซื้อนี่เป็นเส้นทางเลขที่สิบสาม สิบสามเนอเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าเฮาเลี้ยวขวาเนี่ยไปเซอร์แขวงไชยบุรี ไปแขวงไชยบุรีแล้วก็ไปไปทางลัดบัดนี้จากเมืองน่านไปเซอร์นา เมือง เมืองกาซีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิแวะกินข้าวกินน้ำอยู่นี่ก่อน
ขึ้นไปโหลดก็
แวะกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยกินข้าวบ่รู้สิกินเฟอ กินเฟอสองถ้วย กินเฟอก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องได้ซื้อเครื่องอนนาเครื่องปรุงเครื่องปรุงนี่ได้ซื้อว่าผู้เลือกมักส้มมักหวานมักเผ็ดพี่น้อง แจ่วเสื้อแจ่ว พอดีเท่าเลอสองถ้วย
สามสิบ
พันถ้วยสิบห้าพัน
เจ้าไว้
เอาพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮาได้กินเฟอแล้วล่ะกา อิ่มละบัดนี้ <laughs> มื้อนี้นี่เฮาเดินทางมาแต่อนนาหลวงพระบางหลวงพระบางแล้วก็มาฮอดเมืองเชียงเงินเมืองเชียงเงินก็แวะกินเฟออยู่นี่พอดีสิบสองโมงนะพี่น้องเอ้ย สิบสองโมงแล้วแวะกินแวะกินเฟอเติมพลังแล้วก็สิเดินทางต่อ เอาคลิปนี้นี่ขอฝากไว้ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ ว้ายฮ้อนแด้อยู่พี่นะ บ่คืออยู่เขตผู้ดอยผู้ดอยมันสิเย็น อากาศเย็นพอดีอยู่อยู่พี่มันฮ้อน เอาขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอพี่น้องเอ้ย